ค่ะตอนที่สองค่ะ ที่นี่เดี๋ยว อาจารย์ yasothara จะพาทุกท่านชม บรรยากาศโดยรอบเขาปลายบัทนะคะ อ่า มาดูว่า ความสวยงามอย่างไร อันนี้ด้านนอกนะคะ อ่า ด้านนอกตรงนี้เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นการขุดแต่งปรับที่ดิน จาก คนโบราณ มีการขุด แต่งที่ดินจากคนโบราณนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นด้านหลังของตัวปราสาทนะคะ ที่ เรียกว่าอันนี้องค์ปราสาทนะคะ ที่ถูกการบูรณะขึ้นมา เพราะว่าถูกการ ทำวางระเบิดเนาะ เพื่อที่จะค้นหา วัตถุโบราณต่างๆ ที่อยู่ภายในตัวองค์ปราสาทนะคะ อันนี้คือด้านหลังขององค์ปราสาทนะคะ ที่เป็นเป็นกำแพงนะคะ อันนี้เรียกว่ากำแพงแก้ว ด้านหลังนะคะ อ่าถ้าเอาเข้าจริงๆก็สูงเท่าอาจารย์เลย อันนี้อาจารย์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนะ อันนี้คือเท่ากันเลยนะคะ ความสูงตรงนี้ นะคะถือว่าสูงมากเนาะ ค่ะ เพื่อแบ่งเขตเนาะ เพื่อแบ่งเขตเป็นการแบ่งเขต พื้นที่นะคะ แล้วก็ให้บอกถึงสถานที่อันสำคัญ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ เห็นไหม นะคะ จะเป็นหินที่รายกันอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อาจจะเป็นกำแพงแก้วนะคะ หรืออาจจะเป็นส่วนอื่นๆด้วยก็ได้ ถ้านำมาประกอบสร้างทั้งหมดนี้นะคะ คงจะเป็นของที่ใหญ่และมือนะพอควรนะคะ อันนี้ก็คือแหล่งศาสนสถานนะคะ อยู่ตั้งอยู่บนภูเขานะ แหล่งศาสนสถานโบราณนะคะ แหล่งศาสนสถานโบราณ นะคะให้ทุกท่านได้ชมภาพนะคะ